สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ วันนี้เรามาหาปลากันนะคะ นี่ปลาที่หาได้นะคะ ปลาเข็งนะคะ ยังมีอีกเยอะค่ะมาเดี๋ยวเราไปหากันต่อไปเราไปหากันต่อนะคะ บัดนี้สิหมานปลาเขาไงบ่บัดนี้
มันหลักอยู่ไปเลยก่อน
มันก็อยู่แถวเลาะเลาะริมนี่นะ มันไม่อยู่ในน้ำมันไปอยู่ในริมริมขอบขอบ โอ้ยคิดว่าปลาข้อใหญ่ คิดว่าปลาข้อใหญ่สนอก โอ้โหโอ้โหอะไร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 
ปลาข้อใหญ่บ่
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ่าไปดูปลาข้อใหญ่ไม่ได้
นี่ได้แล้วสองหนึ่งตัว เดี๋ยวเอาอีกเอาอีกเอาอีก ปลาข้อใหญ่โอ้โหโอ้โหทั้งปลาดุกทั้งปลาข้อทั้งปลาดุกทั้งปลาข้อ
เออ ดูปะ
ทั้งปลาข้อทั้งปลาดุกโอ้โห เต็มเลย ทั้งปลาดุกทั้งปลาข้อ
ไหนไหนปลาข้อนะ
ทั้งปลาเข็ง นี่
โอ้ยปลาดุกสองปลาดุกสองตัวกันยัง
อืม
ปลาดุกสองตัว
ใสใส ใสใสใส
ปลาดุกสองตัวแล้วก็ปลาเข็งสอง
โอ้โห ผู้
มีปูด้วย
หมาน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 
มัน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 
โอ้ แม่ดาหากินเก่งแท้
อืม
อืม
ปลานะนี่
ลงมาแป๊บเดียวเต็มกะละมังแล้วครับ เอฟ ซี ผู้
เออเออ
เอาเอา
ไปแล้วปลาดุกก็ไปแล้ว
อ่า ไปจ้อย
เออ
ปลาดุกก็ไปแล้วบ่
ยัง
เดี๋ยวมันจะได้
ได้ปูด้วยนะคะเนี่ย
โอ้โห มีกุ้งหอยปูปลาก็มีครบ
นี่ ปลาดุกตัวใหญ่
เออ
เออ
อืม
โอ้โหไม่กลัวเงี้ยงมันปักบ่
กลัวอยู่ เดี๋ยวเอาอีกเอาอีก
อยู่ทางหน้าก็ยังบ่ทันได้อันนั้น
เอาเอาเอา ปลามันไปหลบไปซ่อนอยู่ตรงนู้น ตรงแง่งดำนั่นน่ะ ลองดูลองดู ลองดูลองดู
เจอแล้ว
โอ้ มีไม้พายด้วย โอ้โห พูด เรือจมเรือจมน้ำตรงนั้นบ่ เออ
ตรงนี้นะ มีปลาเขาใหญ่ไหม
เจอแล้ว เอาเลยเอาเลย เวลากบมันอยู่ตรงนั้นนะกบนะ
กบมันอยู่ทางนี้ป่ะ
เอากบด้วยเอากบด้วย
มีแต่กุ้งมีแต่กุ้ง
<laughs> มีแต่กุ้งบ่ มีแต่กุ้ง กุ้งปูปลาเออกบมันอยู่ตรงนั้นน่ะ เปิดแย่งขึ้น
โอ้โหยังอีกยังอีกยังอีก
ยังอีกบ่
อืมยังอีกยังอีก
โอ้อย่าเปิดคักเลยเด้อระวังงู
โอ้ ระวังงูป่ะ ปลาเขาใหญ่ละมั้ง
แม่ดา แม่ดาไม่กลัวงูแล้วเซียนแล้วแม่ดา
เดี๋ยวยัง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 
แม่ดาเซียนแล้วได้ พูน เปิดเอาเปิดเบิ้งแท้ โอ้ เสียงหยัง
หืมหืม เปิดมานี่จะเจอจงอางอะไรวิ่งไม่ทันแล้วเนี่ย
อืม เจอจงอางก็
จะว่าแต่เพิ่งยาว
โอ้โหเจอปูแล้ว
เจอ เจอจงอางแล้วก็กลับเอามาเลย โอ้ยค่อยใส่สุดงาม
โอ้รอบนี้มีแต่ปู
ต้องต้องส้มแม่ดาก่อน โอ้โห
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
โอ้นึกว่าจับงู
ปลาดุก
ปลาดุกอีกแล้ว
อืม
ปลาดุกสามโตแล้ว
อ่าปลาดุกอีกแล้ว
ได้ได้กินป่นไป
เดี๋ยวก็เจอปลาข้อหรอก
ปลาดุกเยอะอยู่
เออ
นี่ดู เปิดน้ำมันบ่ เอาไว้จะก่อนบ่
โอ้
ปลาดุกเดฟมันไป
ใกล้จะเต็มกะละมังแล้วครับซีผม อ้าว
โอ้
เห็นบ่เห็นบ่ อยู่ในกะละมังเต็มถังเลย
ได้ปลาดุกนะ
ได้ปลาดุกอีกแล้วบ่
ได้ปู
มีปูด้วย
โอ้นี่ปูเนี่ย
เออ
ปลาดุกมัน
มันมีครบหมดนะในน้ำมีปูมีปลา
ปลาดุกมันตัวน้อยเนาะ
เออ
พุ่นแล้วมันสิไปขอนกันอยู่พุ่นละ
เออให้น้ำมันแห้งๆก่อน
มองน้ำร้ายพุ่นละ
น้ำมันยังไหลอยู่
มันสิไปขอนกันที่มองน้ำร้ายพุ่นละ
อืม
เจ้าก็มีโปรลงอีกให้มันมาอยู่อีก
เออเดี๋ยวมันก็ลงมา เอาลงให้มันเอาลงไว้ให้มันมาเนาะ
เออ
ไปไปทางนี้
มาดูปลาข้างเออ
ไปทางนี้ลุงวาง
ที่กระโดดเออ
ไป
มาปูแล้ววะ
ไม่ไม่ถึงว่าเลย มามาลุงวางมา
ก็ยังไม่ทันลุย
ไหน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 ปลามันอยู่ที่เลย
แม่แม่ไม่เอาแล้วบอก
มามา
มาไป
ถ่ายไว้เป็นช่องสำรองไม่เปิดเนี่ยเปิดไปเลยมันไม่เสียหาย
หัวโปก
เดี๋ยวน้ำแห้งก่อน
เออใช้พี่หนิ่งทำไมพี่หนิ่งก็ยังทำให้สตอรี่เลย
โอ้เอากุ้งไปปล่อยวะนี่
ช่องใหม่ของพอลลี่ช่องใหม่ช่างตั้ม
เอากุ้งไปปล่อยวะ กุ้งลายเลยนี่
ของผัวเมียสวนยางใช่ไหม
อืม
เปิดเมื่อวานนี่มั้ง เปิดไว้สำรองไว้เก็บ
นี่กุ้งนี่ตัวใหญ่ๆนี่
ไปใหม่ทีหลังทำอะไรก็รอบคอบหน่อย
กุ้งโลปลาเชียว
แล้วเมื่อนั้นวิ่งไปแล้วไปพี่นวัดทำทำไม
อะไรไม่ทัน
ก็ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ว่าเพิ่นเฮ็ดได้ล่ะเพิ่นก็สิ
อะไรอยู่ไม่ทัน
นี่มันอยู่แถวนี้แหละ
อืม รอให้น้ำมันแห้งก่อน
โอ้พากันเฮ็ดกันอยู่สามคนนั่นแหละเนาะ อยู่บนก้นเรือโอ้ แถวนี้แหละนี่
ไปแม่เก็บ คลิปแม่
โอ้กุ้ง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 
ถ่ายไปเรื่อยๆได้คลิปนั่น
เอาเรือไปก่อน
กุ้ง
บ่มีเงินจ้างเลยนี่มันนั่งกินนั่งแซ่อยู่น่ะ
โอ้โห กุ้งได้เป็นตำโอ้
เก็บเอามาตัดมาเป็นคลิปหลากสีสันใช่ไหมเจ้าก็เลย
ก็ดาวขึ้นเลยบ่นี่นะ
ลุง ลุงวางแล้วไปเฮ็ดเบี้ยแล้วก็ยังมาถ่ายเห็นบ่น่ะ
เอาขึ้นเลย
นี่ว่าเราจับพวกมันอย่างขี่รถมาแล้วก็มาถ่ายคลิปแล้วก็ได้ จักหน่อยมาส่งรับไปรับตองก่อนแล้วก็ว่าได้คลิปแล้วก็ได้ เฮ็ดงานก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเป็นไป ค่อยๆไปเรื่อยๆใจเย็นๆไปเรื่อยๆเอาสอดมาใกล้เครื่องดูดฝุ่นไปแล้วนะ โอ้ยเนาะ แมงดาหลายแต่บ่เท่านั้นเหรอ
กุ้ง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 โอ้
หวน หวนหน้าด่างไปเลยเท่านั้นน่ะ
กุ้ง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 
กุ้งเบิดแล้ว นุ เอาเสียบชกเป้งหน้ามึงเทิงขึ้นมาแม่
รถใครเนาะสีแดง เข้ามาแล้วก็ไม่จอด ขับรถวนไปเลย ดูนะวนอ้อมมาทางนี้นะ แมวเฮ็ดหยัง แมวเฮ็ดหยัง
ไฟวันวัน
มามามาเก็บกุ้งกัน เก็บกุ้งกัน กุ้งดองอยู่พวกพวกอยู่
เอานี่ก็มีปลา
มาเก็บซิเลย กุ้งเอานะ
รู้สึกกระแบะเลย นี่ไม่เห็นหดกุ้ง <laughs> มันใสหมด เราเรียกว่ากุ้งแก้วนะ เอฟ ซี
กุ้ง
กุ้งแก้วกุ้งแก้วเนี่ย
เขาเรียกว่ากุ้งเต้น
ฮะ
กุ้งเต้น
บอกไม่ใช่กุ้งแก้วอ่ะ
อืม กุ้งเต้น นี่โอ้ย